สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าถามกันเข้ามาว่า เรา วัดงานชิ้นแรกด้วยเครื่องไปแล้วนะครับ เราสแกนงานชิ้นแรกด้วยเครื่องไปแล้วออก dimension ครบหมดแล้ว แล้วทีนี้จะวัดงานชิ้นที่ 2 แต่วัดงานชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นการนำ Data Scan เข้ามาแทนที่นะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะทำการ เชื่อมต่อหัวสแกนนะครับ และทำการกดสแกนชิ้นงาน ครับ ตอนนี้นะครับเราสแกนชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการ convert เป็น polygon ครับ ตอนนี้เราก็ได้ polygon แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการวัดจุดที่ต้องการวัดในงานชิ้นแรก หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ alignment best fit เข้าไปก่อนนะครับ อาจจะใช้ auto ก็ได้นะครับ หรือเป็น point pair ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้ point pair นะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง point pair เสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการสร้างฟีเจอร์ที่ต้องการวัดนะครับ ครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำ report นะครับ ครับ งานชิ้นแรกเสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เราบอกว่าเราต้องการวัดงานชิ้นที่2นะครับ เราก็แค่กด new piece ครับ ระหว่างกด new piece ตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการที่จะทำตาม process เดิมไหมก็คือ ที่เราทำในชิ้นแรกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของการเขียน auto sequence ไว้เบื้องหลังนะครับ ก็คือลำดับการทำงานทั้งหมดนะครับ ถ้าเราติ๊กถูกเอาไว้นะครับ แล้วเรากด create โปรแกรมก็จะทำการ ต่อเครื่องแล้วก็สแกนงานให้เราทันทีนะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะทำตาม process เดิมที่เราทำงานชิ้นแรกทั้งหมด ตอนนี้โปรแกรมก็กำลัง create polygon ให้เรานะครับ แล้วก็ทำการให้เรา mark จุดที่ต้องการ ครับ ตอนนี้ชิ้นงานเราชิ้นที่ 2 ก็เสร็จแล้วครับ แต่บังเอิญลูกค้าต้องการนะครับ เขาถามว่าแล้วถ้าผม วัดงานเสร็จแล้ว แต่ ไม่อยากต่อเครื่องแต่เราสแกนไฟล์ที่ Export ออกไปรอไว้ด้านนอกแล้วนะครับ เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือให้เราทำการกด New Piece กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นครับตรงนี้ครับ Play Auto Sequence เราไม่ต้องเอานะครับ ติ๊กออกเลยครับ แล้วเรากด Clear โปรแกรมก็จะทำการขึ้นเป็นชิ้น 3 ให้เรานะครับ และ การวัดงานก็ จะไม่ถูก ทำการใดๆทั้งสิ้นแค่เป็นโปรเจกต์เปล่ารอไว้นะครับ หลังจากนั้นครับให้เราทำการเลือก mate หนึ่งครับ คลิกขวา Replace ตอนนี้ ครับ แล้วก็ browse ครับ browse หาไฟล์สแกนที่เราสแกนเตรียมเอาไว้ครับ แล้วตอบ Open เข้ามานะครับ แล้ว Apply ครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะทำเกิดการ Error ตรงนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าโปรแกรมไม่สามารถไปต่อได้นะครับ หลังจากนั้นครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ P align use point pair นะครับ P align using point pair แล้วก็ทำการ mark จุดเหมือนเดิม แนะนำตัวอย่างน้อย 3 จุดนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้จุดวัด แล้วก็จะได้ report ของเราออกมาที่เป็นชิ้นงานชิ้นเดิมนั่นเองนะครับ ถ้าเราทำ process นี้เราอาจจะลบไฟล์สแกนหรือ probing section ออกไปได้นะครับ เพราะว่าเราสแกนงานรอไว้ด้านนอกแล้วนะครับ ประมาณนี้ หากมีอะไรสงสัยนะครับ ถามเข้ามาได้นะครับ ผ่าน Polyworks Thailand นะครับ